ผมขอนิดเดียวไหนๆก็อยากจะรู้แล้วไอ้เรื่องกรณีเราบอกแล้วว่าเราไม่ได้โกรธตำรวจหรอกกรณีคลิปเสียงของพี่สารวัตรใช่ไหม
ครับ
ชื่อพี่อะไรนะลองลอง
นิติธรฮะ
เออพี่นิติธรที่แกอัดมาแล้วมีเสียงจิ้งหรีดอะคืออย่างนี้คุณผู้ชมฮะไหนลองคลิปเสียงที่มีเสียงจิ้งหรีดเปิดคลิปตัวไหนขึ้นมาก็ได้แล้วประเด็นก็คือหลายคนก็สงสัยบอกเอ๊ะทำไมตอนกลางวันเนี่ย
ของวันที่สิบสามมกราคม
ทำไมคลิปเสียงเนี่ย มันมีเสียงจิ้งหรีด
สองพันห้าร้อย
ครับ
อันเนี้ยเดี๋ยวจะบอกแล้วผมเนี่ยโคตรรักตำรวจเลยวันนี้บอกน้องต้องไปหาความจริงเรื่องนี้มาไม่อย่างนั้นพี่เขาจะซวย
หกสิบเจ็ด
อืม
ประเด็นก็คือเราก็เลยไปเห็นว่ามุมจอของพี่สารวัตรคนนี้เขา ท่านรองป่ะผมเรียกตำแหน่งถูกป่ะอ๋อเป็นสารวัตรสารวัตรนิติธร
ใช่ เป็นสารวัตรฮะ
ท่านเองเนี่ยตรงหัวจอโทรศัพท์ท่านก็คือตอนสี่ทุ่ม
ใช่
แสดงว่าตอนสี่ทุ่มมันมีโอกาสจะได้ยินเสียงจิ้งหรีดแต่ถามว่าแล้วในคลิปเสียงที่ท่านคุยกับลูกน้องเนี่ยมันเป็นตอนกลางวันทำไมเสียงจิ้งหรีดมันมาไหนยืมโทรศัพท์หน่อยดิ
อันนี้
คุณผู้ชมฮะเข้าใจว่าเวลาท่านจะจะเอาหลักฐานมาเนี่ยคือลักษณะดูง่ายๆเลยท่านก็คงจะเหมือนกับก่อนจะเปิดไฟล์เสียงถูกไหมว่าท่านคุยกับลูกน้องเนี่ยวันที่สิบสามท่านก็ต้องเอาโทรศัพท์เนี่ยเหมือนกับวางเอาไว้แล้วท่านก็ต้องเอาอีกเครื่องหนึ่งเนี่ยอัด
อ่า ถ่าย
นี่อย่างเงี้ยนึกออกไหมเหมือนเอาโทรศัพท์ตัวนี้วางและอีกเครื่องหนึ่งอัดแล้วก็บอกผมนายพุทธอภิวรรณนะครับซึ่งเข้าใจว่าไอ้ไฟล์เสียงของท่านน่ะเป็นเสียงจริง
อืม
ท่านคุยกับลูกน้องคือตอนบ่ายโมงจริงแต่ตอนที่ท่านต้องอัดหลักฐานเนี่ยจากมือถืออีกตัวหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมฮะนั่นหมายความว่าท่านต้องส่งให้กับคณะกรรมการ
อืม
แล้วตอนที่ท่านต้องเอาหลักฐานเสียงทั้งหมดเนี่ยท่านน่าจะอัดคือตอนสี่ทุ่ม
ใช่ฮะ
ซึ่งถามว่าตอนสี่ทุ่มมันมีจิ้งหรีดได้ไหมผมให้ความเป็นธรรมท่านเลยนะมีจิ้งหรีดได้เพราะอะไรเราไม่พูดเองเออเองเราส่งน้องณัฐวุฒิปงลังกาไปอัดเสียงตอนสี่ทุ่มแล้วกำลังจำลองเหมือนกับที่ผมจำลองให้ดูเนี่ยฮะถามว่าถ้าสารวัตรอัดตอนสี่ทุ่มจะมีจิ้งหรีดดังไหมแต่ไฟล์เสียงคือไฟล์จริง
อาวุธ อ่า
คุยกับลูกน้องตอนบ่ายจริงแต่มันต้องอัดจากสองมือถือนึกออกแล้วใช่ไหมฮะที่ผมกำลังจำลองเมื่อกี้นี้เปิดเสียงจิ้งหรีดมาหน่อยณัฐวุฒิเข้าไปนั่งอัดตรงไหนเขาจำลองตรงไหน
เรา ต้องไปพื้นที่ที่บริเวณห้องสืบสวนนะก็คือด้านหลังของโรงพักไอ้ตรงจุดด้านหน้าเนี่ยเราทดสอบแล้วด้านหน้าเนี่ยมันไม่มีคือจิ้งหรีดมันไม่ค่อยมีเพราะป่าไม่ค่อยมีแต่พอไปด้านหลังก็คือตรงโต๊ะม้าหินตรงเนี้ยคาดว่าถ้าเกิดว่าสารวัตรแกจะอัดเพราะแกเป็นชุดสืบแกก็ต้องอัดที่ทำงานแกก็คือห้องสืบปรากฏเราไปลองอัดดูช่วงสี่ทุ่มประมาณสี่ทุ่มยี่สิบสี่ทุ่มครึ่งวันนี้
นี่ เออ ทีมงานช่วยเปิดภาพที่เห็นสี่ทุ่มในมือถือของท่านสารวัตรขึ้นมาด้วยครับ เอาเป็นภาพจากมือถือท่านนะฮะสี่ทุ่มเพื่อท่านจะอัดหลักฐานส่งไปให้คณะกรรมการเนี่ยแล้วหยุดภาพตอนสี่ทุ่มเอาไว้ให้เห็นสี่ทุ่ม
อ่า อืม
น้องณัฐวุฒิก็เลยไปสี่ทุ่มตั้งแต่เมื่อคืนนี้
ใช่ฮะ
แล้วไปนั่งตรงจุดที่ทางด้านของเหล่าสารวัตรเขาจะอัดคลิป
อืม
นี่ผมถึงให้ความเป็นธรรมไง
อืม
เวลาใครจะว่าตำรวจเราก็ต้องเสนอสองข้างจริงๆปรากฏว่าท่านอัดหลักฐานตอนสี่ทุ่ม
ครับ
มันจะมีเสียงจิ้งหรีดหลุดเข้ามาจริงๆถูกไหมไอ้
มี มีจริงฮะเพราะว่าพื้นที่รอบๆเนี่ยมันเป็นป่าลองฟังเสียงตอนที่เราทดสอบอัดคลิปด้านหลังก็ได้ฮะหลังโรงพักเนี่ยที่ห้องสืบ
นี่
สวัสดีครับ ผมณัฐวุฒิ ปงลังกาครับ ผู้สื่อข่าวช่องแปด เรากำลังทดสอบเสียงนะครับ อยู่ที่ด้านหลังห้องชุดสืบสวนนะครับ เราลองไปฟังเสียงการพูดคุยผ่านมือถือบ้างนะครับ
พี่เติ้ลพี่เติ้ลสรุปแล้วกล้องวงจรปิดเห็นอะไรอ่ะ
เห็นลุงเปี๊ยกครับ ปั่นจักรยานออกไปตอนเที่ยงคืน
แล้วเห็นอะไรอีกอะ
ห้าสิบสอง แล้วก็ไม่เห็นลุงเปี๊ยกกลับมาอีก
คุณผู้ชมครับเท่ากับว่าถ้าสารวัตรกำลังจะอัดจากกล้องอีกตัวหนึ่งตอนสี่ทุ่มยังไงก็มีเสียงจิ้งหรีด
อืม
ถูกไหม
ใช่ฮะ
เพราะฉะนั้นอ้าวเราก็เลยต้องยืนยันแทนสารวัตรท่านว่าหลักฐานของท่านเนี่ยที่ท่านเคยบอกไปแล้วว่าท่านไม่ได้ตัดต่อท่านไม่ได้แก้วันที่ย้อนหลังแต่เข้าใจว่าท่านเอาหลักฐานในมือถือท่านคุยกับลูกน้องเนี่ยเอาอีกเครื่องหนึ่งมาถ่ายในช่วงเวลาสี่ทุ่มพอเอาอีกเครื่องมาถ่ายสี่ทุ่มแล้วท่านไปนั่งตรงจุดที่น้องณัฐวุฒินั่งจิ้งหรีดมันก็เลยอยู่ในปลายมือถือเครื่องที่กำลังอัดหลักฐานคือเครื่องเนี้ยนึกออกใช่ไหมฮะ ให้ความเป็นธรรมเต็มที่อย่างที่บอกเราไม่โกรธกัน ผิดคือผิดถูกคือถูกเนี่ยนะฮะ